ผมมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ หน้าที่การงานกำลังไปได้สวย แต่เธอน่ารักเหลือเกิน แม้อายุของเราจะต่างกันถึง 30 ปี ในเมื่อเธอไม่ปฏิเสธ แสดงว่าเธอก็มีใจใช่ไหมล่ะ ผมหลีกเลี่ยงคุณแล้วนะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน แม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทผมก็ตาม วันนี้ผมเลิกงาน1 ทุ่มนะ ให้ไปรับไหม เสียงที่ดูสดใสตอบกลับมาว่า และจะรอนะคะ ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายถึงจุดนี้ มันมีที่มาครับ เออเชษนี่ลูกสาวกูนะ เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก นาทีที่น้องปรากฏตัวทำเอาหัวใจสั่นไหวเล็กน้อยตั้งแต่แรกเจอ สวัสดีค่ะ ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกก็ทักทายกันตามมารยาท แถมเธอยังสนิทกับลูกสาวของผมด้วย เออป้าคะ นามิเพื่อนหนูเขาอยากเป็นหมอนะคะ ถ้าป้าว่างก็ช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยสิคะ ลูกสาวยื่นโทรศัพท์มาให้พร้อมกับเปิดแอปไลน์เพื่อสื่อว่าต้องการแอดเพื่อนกับผม ป้าว่ามันไม่ดีมั้งลูก เดี๋ยวนี้ข้อมูลในเน็ตมีเยอะแยะ นามิเดินมาประกบข้างๆ และทำสายตาอ้อนวอน เพื่อนผมก็พยักหน้ามาให้ไกลๆว่า เออ ช่วยลูกมันหน่อยแล้วกัน ลูกมันหัวดื้อน่ะ ผมก็ตกลงและแอดเพื่อนไปโดยไม่ได้คิดอะไรมาก หลายสัปดาห์ผ่านไป น้องนามิก็ทักหาผมอยู่เรื่อยๆ ถามเรื่องติวหมอเอยหรือคำถามฟิสิกส์ต่างๆ จนน้องถามคำถามอะไรบางอย่างที่ยากมากๆ ผมตอบได้นะ แต่จะให้พิมพ์อธิบายมันก็ยาวเกินไป แถมวันนี้ผมลงเวรเร็วด้วย เลยบอกไปว่า สักช่วง1 ทุ่มสะดวกไหม อาจจะได้อธิบายทีเดียวเลย เหมือนนามิจะรอให้ผมตอบอยู่แล้ว และรีบตอบกลับอย่างไวว่า ได้เลยค่ะ แล้วจะรอนะคะ เรานัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพราะตอนนั้นยังไม่ได้กินอะไรมาเลย และวันนี้เป็นไรไม่รู้ร้านอาหารคนเยอะมาก ครั้นจะย้ายร้านก็เสียเวลา แถมพนักงานยังเดินมาขอเก้าอี้ไปอีก คุณลูกค้าครับ ผมขอเก้าอี้ได้ไหมครับ แล้วให้ลูกสาวนั่งข้างๆคุณพ่อ เดี๋ยวผมลดค่าอาหารให้ 20%เลย นามิตอบอย่างไวว่า ได้ค่ะ แล้วเธอจึงย้ายมานั่งข้างๆผม กลิ่นของเธอช่างเย้ายวนมาก แถมร่างกายน้องก็เริ่มแตกสาวซะด้วยสิ เจ้าน้องชายก็แสนซื่อตรงกับร่างกายเหลือเกิน และผงาดขึ้นเล็กน้อย ถ้าสมการนี้กับสมการนี้บวกกันแล้ว สารภาพตามตรงเลยว่าตอนนั้นผมเผลอใจไปแล้วจริงๆ แต่ก็ยังพอหักห้ามใจตัวเองไว้ได้อยู่ คืนนั้นก็ดึกเล็กน้อย และด้วยความเป็นห่วงในฐานะคนเป็นพ่อ ผมก็อาสาขับรถไปส่งตามปกติ ขอบคุณค่ะ ที่อุตส่าห์มาส่ง มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ หลายสัปดาห์ผ่านไปเรายังคงเจอกันบ่อยๆ ในวันที่ผมลงเวรเร็ว และคุยแชทกันมากขึ้น บางทีก็ไม่ได้ถามเรื่องความรู้ และถามเรื่องปกติทั่วไป ผมแน่ใจแล้วว่านามิมีใจให้ผมแน่ๆ แต่นั่นลูกสาวเพื่อนนะเว้ย แต่ไม่รู้ผีหาซาตานที่ไหนเข้าสิง ผมดึงตัวเธอเข้ามากอด แล้วเอามือน้องมาจับที่หน้าอก นี่ไง เสียงหัวใจตอนที่มันตื่นเต้น มันจะเต้นจังหวะแบบนี้แหละ น้องเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วถ้าปากโดนที่แก้ม หัวใจหนูจะเต้นจังหวะเดียวกันไหม ว่าแล้วแก้มของน้องก็มาโดนปากผมเสียแล้ว ติดติด เสียงโทรศัพท์ผมดังขึ้น มันเป็นสายที่ชื่อว่า ที่รัก เราเลยหลุดจากภวังค์นั้น แล้วรีบคาดเข็มขัดและไปส่งน้องที่บ้านเหมือนเคย ไม่ได้แล้วไอ้เชษเอ้ย มึงเป็นพ่อคนนะเว้ย เขารุ่นลูกเลยนะมึง วันนี้หนูสวยไหมคะ วันนี้ได้น้ำหอมตัวใหม่มาด้วย หอมไหมคะ ภาพของนามิยังก้องอยู่ในหัวและไม่เลือนไปเลย เชษรวบรวมความกล้าทั้งหมดทักไปหาเพื่อนสนิทของตัวเองและนามิ เพื่อทำให้มันถูกต้องสักทีจะได้ไม่ต้องคาราคาซัง กูชอบน้องนามิว่ะ ในฐานะผู้ชายมองผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อนหน้าเสียไปเล็กน้อย นามิทำหน้าตกใจและกลัวกว่าปกติ แต่ที่นัดมึงมา คือกูอยากบอกจากปากกูเอง โดยที่ไม่ต้องได้ยินจากปากคนอื่น หลังจากนี้ขอไม่ติดต่อกันน้องนามิอีก ขอสาบานเลย เพื่อนยกเบียร์กระเดือกจนหมดในอือเดียว กูรู้แล้วล่ะ จากปากมึงเองและจากปากลูกสาวกู ขอบใจมึงมากนะ ที่กล้ายอมรับแบบแมนๆ ตอนนี้ผมงงไปเล็กน้อยว่าเรื่องจะลงเอยแบบไหน คงไม่ใช่ว่าเรียกค่าปิดบังเหมือนในข่าวนะ ย้อนกลับไปเมื่อ1 ชั่วโมงก่อน นามิเข้าบ้านปุ๊บ และได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พ่อเขาฟัง และสารภาพว่าคิดเกินเลยจริง ๆ แต่พอโทรศัพท์สายนั้นดังขึ้น นามิก็คิดได้ว่า เราเองก็ไม่อยากให้ครอบครัวของคนอื่นพังเหมือนกัน จริง ๆ อาเชษเองก็ไม่เคยล่วงละเมิดอะไรเธอมาก่อนเลย มีแต่ตัวเองนั่นแหละที่ยั่วยวนกิเลสตัณหาอีกฝ่ายก่อน ประจวบเหมาะกับที่เชษโทรมาพอดี เรื่องมันลงเอยแบบนี้ เชษและเพื่อนของเขายังคงเป็นเพื่อนกันต่อไป แต่ความสนิทไว้ใจและลดลงไปนิดหน่อย มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักถึงจะกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ขอชมว่าทุกคนกล้ายอมรับความจริง และสาเหตุที่พ่อน้องนามิยอมรับได้ไวก็คือ ตัวเขาก็เคยทำให้ครอบครัวอื่นร้าวฉานเหมือนกัน ครั้งยังเป็นวัยรุ่น ก็เลยเข้าใจได้ไม่ยาก และไม่อยากให้ซ้ำรอยกับตัวเอง ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับทุกๆ คนนะครับ